สวัสดีค่ะแม่เพรียว ชาแนลค่ะแม่เพรียวจะตำส้มตำเลยเด้อนี่ครกใหญ่ค่ะนี่ นี่ค่ะ
โอ้หน่วยนั่นเธอพูดกระดอกกระดอนเลยนาย
สิตำส้มตำตำเมี่ยงแล้ว
พูดก็ค่อยจักกระเซ็งกันนะ ฮิล
เบลมทีรูปเจ
ค่อย
ก็มาเฮิมก็เพียงเฮิมอยู่
กลมสนก็กลมกันนี่เออตำแล้วนะคะแม่เพรียวตำเลยเด้อพอครกในปากมันจะกว้างเนาะมันต้องเถอะ
อืม
ก็จนติดอมแปลง
เออจะติดเพลงเวลาเติมว่าความอะไรเนี่ย
นี่นะคะตามแล้วอ่ะสต็อปละเออตั้งแต่กลมนี้นะติดตามต่อค่ะ ใส่เครื่องปรุงกันเด้อ
จ้าปฏิกสิหนึ่งมันอื้อจ้า
ป้าให้เราในน้ำตาลไหน
พอได้จะเกลือได้
ว้ายเกลือ เกลือค่ะท่านผู้ชม
เกลือไอโอดีนนะไหนเข้มขนาดไหนไหนนี่น้ำตาลนั่น
แม่เพียนนึก เออ
เกลือไอโอดีนเนี่ยไหน
โตจิ เอาโตจิวัง
เกลือ
เม็ดเม็ดน้อยนี่
กันโบกันด้วย
ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนึกว่า น้ำตาล ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะผงนัวหลายๆอย่าบอก
หลายๆ
นี่นะคะ ผงนัว
เพราะว่ามักผงนัวหันโอ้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 
โอ้ ให้เสื้อเด็กเหร
ใส่มะเขือเทศแม่เพียวตำเองเด้อมันนี่โหขึ้นราตัวนะ ก็ไปเอาแม่เพิ่มมาไปจูสไงอะไรปักเอเทศรอรูปปันสไงเจ๊
เฮียบุชูไปเปิดได้ไง
เพื่อนะตะบนน้องมาลอยไปเจ้าที่เปลือกไหนเปีย
ฮะ
เจ้าที่เปลือกมะนาวเปีย
ใส่ไปเลย
เจ้าเลยไม่ขมใส่แล้วเมื่อวาน มองกลิ้งเจ้าเยอะ
บินกลิ้งแต่มา
ไม่เจ้าคอย
อะมันนี่เยอะ
เออไปด้วย
มา
ไม่เกี่ยนจุเจอใครว่าไปจับมันเจอมันเซฟมันต้องกลิ้งกันได้นะเด็กน้อยกันไรผู้ใหญ่กันไรเด็กน้อยมาแล้วก็ไม่อยากเมื่อเด็กน้อยกัน
โอ้ยสู้แต่เล็กน้อยผู้ใหญ่เด้
นี่ค่ะ
กินน้ำแข็งใสคน
มะเขือคืนฮะแม่น่ะมะเขือคืนมะเขือหยังกลิ้งนี่
เออ
เขาเอิ้นหยังยุน
ไม่ดัง
แต่ผมตึกอย่างนี้
อายแม่นมาคือคือ
ข้อมอแม่เปลี่ยขนาดของไทยพี่กุล
กันตรงอีก่อนอี อะไรละก่อนอีปังละ
ฮะ
อืม
ฟังมาเหรอ
ก่อนบอกวันละ
เออ
โอ้โอ้
เบโจนังในกระบึนอยู่ อันจำเป็นต้อง
กามาดีกี่นะ
โจรไหน
อ้าวก็ปักไอ้ตีแท้
เออเออ
โอ้แม่นั่นก็ได้
ใส่ปลาร้าเด้อ
ขนาดอีเจ้าเมียงห้องก็ไม่ทรมานกว่า
เข้มแท้ประแดกนั่นแหละบอปันใด
บดังกับเลือนไหมอาเจ้าอันตัวอันประตูจวกเจมได้โลนกว่านะทรมานกว่าขนาด
จอนเลย
โอ้ย
เบอร์ไหนคะ
เออ
เบอร์ไหนคะโอ้ยสีสัน โอ้คกดอกเก่งระเบอเบอร์ไหนคะ
เหมาะเด้
มาน้ำปลาไปโจ้อยู่เด้อ
พิน
ไม่เพิ่มน้ำปลา
ไปเจอน้ำปลาส่วนเค็ม
ฮะ
ไอ้ติ้มลงมาเอาจานใหญ่ไปใส่ลงในห้องไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โกนไปจอหนึ่งในยูนนั่งและแบบเพิ่มหน้าจอเนาะ
โอ้ ก็กำเพิ่มอยู่นะ
เนาะนะ
ไม่เพิ่มเลย
เพิ่มเถอะ
ก็เพิ่ม
แม่ครับตื่นๆแล้ว
เออ
ก็เฮ็ดตัวเลาะcái không nào
เออนะยับสนะสนะเออ
อยู่ต่ำจี
แบจอนจากนั้นที
โอ้ยน่ะจวกเมียงมาแต่เอ็มเทไปคอยเท
ไม่มีเดอะไปน้ำแห้งที่แม่
โอ้จวกเมียงไม่น่าชิเลย
อะ
เอาอย่างไหน
อะซิมซิมซิม
จุเชียว เมื่อกี้เอ็มมือจุเชียวพอซุ่มนุ่มญาติให้
กระเข้มเดี๋ยวนะจบไปได้อะ
จบไปเด้ไม่เค็มจะมือเจอน้ำปลาแล้วป่ะ
จ้ะ
เออเออปะจะมังนาวจะไงไหม
มันน่าโจะยี่นุ่ยเลยจีเดี๋ยวเด้
เออในอีก
นัวเลยเด้แมงนัวเลยเด้
มะขามเปียกอีกตัว
เป็นมะขามเปียกอันอันอันปันเมือกเมือกในนะกักนะอ่ะเอาเลยลวกไปเลยจบ
พลดเลย
อ่ะจะยังไงเนี่ยเชิญเรียบร้อยซอยอร่อยวันนี้ไม่ต้องซิมแล้ว
อร่อย อร่อยนัว อร่อยนัวหัวโปก
เราแต่ตรงญี่ปุ่นสามหมื่นกิ
โซนเปลิมกับปืนนะกลมปืนกับเบิ้นเออเอาเทโต๊ะกับเบิ้น
ทำไมเซฟขนาด
เออเพิ่มกว่าแท้เพิ่มอ่ะ
เออมันหล่นเลย
นี่นะคะ อร่อยนัวหัวโปกเด้อ
ยิ้มจับบิด
นี่จ้า
แซ่บ
แซ่บ
สากตกได้ยาย
ปอม่วงละเออจะพูดว่าแบะพูดแบะต่อยเอ็ก
โอนที่จี โอ้ยโอนที่
จัก
มาต่อยกี่
จัก
โอ้ยให้จีเด้อ
ไปเลย
อดใจเบ็ดตะแกลันเรียละจอนหนูแม่ตาเอ้ย
ให้บุญให้ออนบาวให้เลย
บ้าวลนไปบนดาวอันกิน
อ่ะเอฟจับไป
เออ
เจอ
ก่อนจับไปปาก
ยาที่ให้ให้น่ะ
เออสร้างไงถือไว้ ห้ามปล่อยมันไง
ชูเปิดโต๊ะเด้ตัวไหน
อ่ายับจะไหนใครได้บ้านะ
เมื่อต้องจะอิด
ล่ะ
บ้า
เพราะว่าเพื่อได้
อยู่อีบุญซ้ำในไหน
โคกละ จะใส่ใส่นี่บ่ใส่ถาดนี้
นางเบิ่งนี่ล่ะ
โอ้ก็โอ้
เอาหมดเลย
เอาถาดตัวใดเดี๋ยวถาดถาดก่อน
เออจอย
มันน้อยละมันต้องใส่ท่าได้ใส่กับอะไรอ่ะมันบ่ฮอดท่าแต่มันน้อย
ไม่ล้นเมียงให้เนี่ยอาม่วงเนี่ย
โอ้คูขนาดโอ้ยมันเปียตะวันเมื่อกี้พูดคนไหนกู
เออ
โอ้ให้บุญอ่อนเบาให้ดี ตึงตึงตึง
เทเลยนะคะจูกเลยเด้อเพิ่มเทโยน
จักอาซ้ำในตะไกลบักฝรั่งเด้
อ้าวแล้วนาทีแบกโอ้ก็ตัดเลยเหรอแบกสิแพ้หรอบ่ก็ได้
เอาอะไรจากยังเนาะอะไรจากหน้าดู ไม่ใช่ว่าทำไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเราอยู่อย่าง
ไปถ่ายรูปอันไหนอ่ะ
ไอ้นั่นตัวเนาะ
นี่
พูดขนาดยายมาดูหน่อย
แพ้จะการรับซื้อนะพูดเตือสำในเธอจักไปเลยนะ
โดนละ
วายว่ากับปัวได้ยักโทษช่วยได้
อ้วนกว่าเพื่อนเลยเนาะ หมอ
โยน
ฮะ
ยักโทษจะไม่เจ้าโต
ฮะ
ที่ไปวุ่นไปเยี่ยโต
นี่นี่นะคะ
ฮะ
ถ้าดังมันจันก็ยุกถ้าโทษนี่นายนายเปียกจะโทรศัพท์เนี่ย
มาเหรอฮะ
นี่ค่ะแม่เพียวตำเด้อพี่อ้า
เนี่ยไปไว้เนี่ย
เจ้าก็ยักษ์ทีละเลยเจ้า
เยอะเยอะ
อ่าอ่านี่นะคะ สุดยอดเลย มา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  ถือไปก่อนค่ะ ถือไปก่อนพี่มือแม่เพียวเด้อตำมะฮุงเนี่ย
มีขนมแข็งใส
โอ้ยดุกดิกหนี่ไป
แมน
เอ๊ะนายให้กูต่อยให้เรียงซะเลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็สินั่งกินแล้วค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยแม่เพียวขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
แม่กำลังจะนึ่ง
ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงบ้างนะคะ ช่องหมายธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่แม่กินอะไรคนลูก
นั่งเอา.